อ่ะ กิน อุ้ย
อะไรอ่ะ
อุ้ยผมแตก
中トロ。
โกมิงโกมิงสวัสดีค่ะโกมิงอ่ะ
โกมิงสวัสดีค่ะ
โกมิง
อันนี้โอโทโร่เออโอโทโร่ใช่ใช่ใช่
เอาป้าออนป้าออนป้าออน
中トロ。
ป้าออนสวัสดีค่ะ ป้าออนมากินโอมากาเสะกันร้านนี้อร่อยมะ
ป้าออนท้องเสีย
ฮะ สงสารทำไมเกิดอะไรขึ้นอะไปกินอะไรมา ฟังนะ ก่อนที่เราจะโปรโมทคลิปไซเรนเราขอโปรโมทร้านนี้ก่อน เพราะว่าเป็นร้านของเพื่อนป๊าป๊า ที่แบบรักกันมาก แล้วก็ ชื่อ ทาคาระโอมากาเสะ
ค่ะค่ะละ
ทาคาระโอมากาเสะ This is so good.
ไฮแอท
อยู่ที่ไฮแอทรีเจนซี่ค่ะ สุขุมวิท
ไฮแอดไฮแอดไฮแอด
เราบอกเราบอกสถานที่จริงหนึ่งอะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราก็ขึ้นรถแล้ว What's that Otoro? Yes. นี่คือ
อันนี้ชูชูโทโร่
โอ อันนี้โอโทโร่
ชูโทโร่
เอาชูโทโร่เหรอ
ชูโทโร่
ชูโทโร่ก่อน
นี่ชูโทโร่
ออมโดนวาซาบิอะ
อะไร
แบบ
เบาๆ
แบบขึ้นสมอง ไม่ไฮ
เราไม่บอกหรอกว่าเรามากับใคร ไม่เอาอิ่ม เพิ่มมา อะไป อิ่มยัง กินได้อีกปะ
เช็ดมือ
ถ้าออมปักหมุดตอนนี้ล่ะ
หลอกเลย
<laughs> ขอพิมพ์แป๊บ
ปักได้นะ
อืม
พี่แม็กคิดถึงมากพี่แม็ก
อันนี้赤貝หอยแครงหอยแครงญี่ปุ่น หอยแครงญี่ปุ่น はい赤貝
ขาไก่เหรอ
赤ไก่
อากาไก่ นี่เป็นขาไก่
อร่อยมากอร่อยที่สุด
หอยแครงไง
อะไรอ้ายเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปแป๊บนึงนะ
อร่อยที่สุดแม่ไม่กินปลาคือยังกิน
ป้าออนบอกรอเอฟคลิปไซเรน Who are you with? Show us. No, I'm not gonna show you.
ไม่บอกหรอกอันนี้คือชื่ออะไรนะคะ
อากาไมนะคะ
อากาไม
หอยแครง
หอยแครงญี่ปุ่น ไม่ใช่อุ้ยผ้าหายไปแล้ว
เรา love แม่ love ตรงเชฟพูดภาษาไทยนี่แหละ
คือออมแบบ
แต่หน้าอินเตอร์เลยนะ
อืม
import มาจาก
ญี่ปุ่น
โตเกียวเลยนะ
โตเกียวชิบุยะ
import เชฟมาจากโตเกียวชิบูย่า อืม
あ、
พี่แม็กร้อยคำเหรอ มากินกับใคร พี่แม็กจะมากินกับใคร
มันแอบมากินเธอไม่รู้หรอก ถ้าฉันแอบมากินกับพี่คนนั้นน่ะพวกเธอก็ไม่รู้หรอก <laughs> ทำไมไม่รู้รู้ป่ะ เพราะฉันแอบนั่งอยู่ในครัว ฉัน เป็นเด็กล้างจาน
ไป
<coughs> อยากเห็นกินสักร้อยคำ อันนี้ไปถึงกี่จานละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
大トロで
สิบสามสิบสี่
ーす。 <laughs> 大トロ。
สิบสี่แล้วสิบสี่แล้วมันมีทั้งหมด มันมีทั้งหมด
รวมขนมอีกห้าทั้งหมดสิบแปด
สิบแปด
ขนม
ไปสิบสี่ละ
ขนมอีกห้า เป็น โอโทโร่ ยี่สิบสาม
น้องออมชอบทานซูชิหน้าอะไรที่สุดคะ ชอบกินชูโทโร่ ชอบกินชูโทโร่ แล้วก็เมื่อกี้ออมกินอะไรไปที่ที่มัน
島
ซันมะ
あ、さんま島。
ซันมะก็อร่อย ที่หลังจากชินมาอาจิอะ ซันมะ ซันมะ อร่อยมาก แล้วก็มี รู้ไหม คิดถึง ยายพี่คนนั้นมาก เมื่อกี้ไลน์ไป ไม่ได้อยู่ด้วยกันวันนี้พี่ทำงาน เมื่อกี้ไลน์ไป เธอเธอเรามาถึงครึ่งทางแล้ว แต่เรากินจะไม่ไหวแล้วเราอิ่ม First time omakase คิดถึงนะ <laughs> คิดถึงนางอะ เหงาเหงาปะ พี่คนไหนคะ กินโอโทโร่ก่อน
大トロで。
เราก็ไม่หยุดเลย ฮะ
อืม ฟังนะแม่เป็นคนไม่กินปลาใช่ปะ แต่แม่กินที่นี่ได้ อร่อยมากสดมาก ของดีมาก
อืมแล้วช็อตแม่กินปลาพอดี มี มีคาเวียร์
Will I come to the U S? I'm not gonna tell you. ข้อนี้สิบหกคำค่ะ เอ๊ะ สิบแปด
รวมกัน
สิบแปดไม่รวมขนม
ไม่รวม คุ้มมาก คุ้มมาก
ใช่แล้วอร่อย
บอกเลยของดี
คอร์สสิบแปดคำไม่รวมขนม แต่อยากกินอ่ะ คือแบบ คือเคยใจ
ตอนนี้เชฟเราเร่งอยู่
เธอเคยใจสู้เพื่ออะไรสักอย่างไหม
ไปถึงไหนแล้ว
This one is my favorite. Look at this.
อ๋อ แม่อิ่ม
ทน
ช่วยด้วยดิ
คือแบบมันจะมีคำว่าแบบศักดิ์ศรีค้ำคอ คือหมายถึงถ้าเรากินไปครึ่งคอร์สแล้วเราอิ่มเนี่ยเราต้องสู้ต่อก่อน เพราะเราอยากชิมของเขามันอร่อยแค่ไหน
วันนี้เราอยู่กับ
สู้เพื่อเตงงับ
วันนี้เราอยู่กับเจ้า
วันนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านนี้นะคะ
สวัสดีค่ะ
<laughs> คุณตันค่ะ
คนนี้นะคะไม่ใช่คนนี้
ใช่ท่านนี้นะคะ รู้ป่าวว่านาตันอะเป็นเป็นแม่ของแบบ รุ่นเพื่อนออมแล้วออมก็เพิ่งรู้ตะกี้นี้
เพื่อนสนิท
หิวอ่ะ Are you going to Disneyland in Japan? Ah, I really want to. อยากกินขนมใน Disneyland.
อ่า
Rest well. You look a bit tired. Yes. Not a bit. <laughs> I sleep like I slept at three a m last night because <laughs> I'm working on my website. I don't understand you.
バフーンキャビア。
<gasps> ฉันขอถ่ายรูป
バフーンキャビア。
อะไรกัน ออมชอบ นะ On your website concept, but I have to do it by ถ้าคอนเทนต์สเวตเตอร์อกเท่าไหร่ครับ รู้สึกใหญ่สุดห้า
ห้าสิบ
สองป่ะห้าสิบห้าสอง
車エ
ห้าสิบสองยืดได้ห้าสิบสี่ห้าสิบห้า
ทุกคนไม่ต้องไปลดทุกคน คือทุกคนไม่ต้องไปลดน้ำหนักนะ เดี๋ยวคอลเลกชันถัดไปเดี๋ยวจะทำไซส์เพิ่มให้ถ้าแบบเป็นไปได้ ไม่ต้องไปลดน้ำหนัก มีบางคนแบบที่เขาแบบตัวใหญ่กว่าไซส์เราอะ แล้วเขาบอกว่าลดน้ำหนักกับ ลดน้ำหนักกับรอคอลเลกชันใหม่อันไหนง่ายกว่ากัน
แต่การลดน้ำหนักเป็นเรื่องที่ดีนะ
แต่การลดน้ำหนักเป็นเรื่องที่ดีนะคะแต่ว่า
ถ้าน้ำหนักเราแบบว่าเกินแต่ถ้าไม่เกินไม่ต้องลด
車エビfrom 鹿児島。
ใช่ถ้าไม่เกินไม่ต้องลดนะคะ อุ้ยยกินอูนิแล้วครับว้าว
車エビ。
อธิบายคลิปไซเรนหน่อย
คลิปไซเลนอะไรอ่ะ
ขายยังไงอ่ะ
คลิปไซเลนเดี๋ยวจะเปิด เปิดให้ซื้อในหน้าเว็บพรุ่งนี้ค่ะ
車
แต่ออมสต็อกของออมไม่ได้เป็น pre-order แต่เราต่อไปน่าจะ pre แล้ว แล้วก็ กดได้เลยค่ะ หมดแล้วมันก็ขึ้นสอง There's rice under there. Yum yum yum. Yum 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 yum.
อืมอันนี้โหด
อ่อน
トロタクです。
เขาเส้นปฏิทินช่องกันกี่โมงอะ ไม่เขาเซ็นปฏิทินช่องกี่โมง
ช่วงบ่าย
นี่บ่ายสามแล้วนะบ่ายสองครึ่ง ทุกคนออมต้องไปงานปฏิทินช่องกี่โมงอ๋อ
มี
ขอใช้ช้อนนะมันไม่ขึ้น
อันนี้เป็นทูน่าใช่ไหมครับ
はい、ツナ。に赤身中トロ、大トロ、タモ、ผสม
ครับ
皆さん、これใช่
<laughs> Watching me from Dubai. Hello. อนุญาตเชง
わさび。
เอาของหวาน
งานปฏิทินมีสี่โมง
อ่า
อืม
แต่ออมเหมือนไม่ถ่ายรายการก่อน
รายการอะไรเหรอ ไม่บอกหรอกว่ารายการอะไร ทุกคนมาดูอะไรกันสองหมื่นกว่าคนมาดูออมนั่งเคี้ยวซูชิ แต่วันนี้อร่อยอ่ะ คือออมอ่ะกินซูชิมาเยอะนะกินซาชิมิกินอาหารญี่ปุ่นมาเยอะแต่ว่าร้านนี้อร่อย อะไรเหรอ
อร่อยไหม
อร่อยสิ ใครที่รู้สึกชีวิตไม่มีความหมายเรามากินร้านนี้ก่อน เรามากินร้านนี้ก่อนนะพี่จันเนาะ
トロタクで。
อันนี้ว้ายทำไม
อะไร
เธอเราขอไปถ่ายรูปแป๊บนึงนะเดี๋ยวมา เราอยู่ในนี้ก่อนนะ Stay here okay I'm going to take a photo okay
เอาแล้วนะ
เอออ๋อเดี๋ยวรอของออมก่อนแม่กินเลย
ทำไมต้องเป็นแม่
<laughs> อะไรกับกูนี่
อร่อยมากปกติไม่เคยกินเลยนะหนึ่งสองสาม
เธอจิ้มหรือยัง
อืม
อะไรวะ พี่จันจีครับสวัสดีครับ คิดถึงจังเลยไปกินข้าวกันเถอะ
พี่ทันจิเหรอ
ออมนะทุกคนแต่ออมไม่ไม่เออ thank you ขอไปถ่ายรูปแป๊บ
トロタクで。
<laughs> I'm back นี่ไง say don't go It's a it's a what It's a tuna โท
หรอ
โทโรทาคุ
อ๋อ อืม
ปลาทูน่าสับ
ไปที่ไหน
อืมทุกคนให้โฆษณาหน่อย อืม
ยี่สิบวันที่ยี่สิบ แต่ไปก็ไปทำงานก็อยู่แต่ในสตู
คลิปไซเลนจำหน่ายทางเว็บไซต์คลิปไซเลน
จริงเหรอ
ดอทคอม พรุ่งนี้นะคะ อิ่มอ่ะ
แพงตั้งเลยนะ
หืม อ๋อมันมีทั้งแท่งเลยเหรอ
อืม เต็มเต็มคำ เต็มค เต็มเต็มไม่ค่อยกิน
ปากหมดความ ริม
ให้แม่กิน อันนี้แม่กินได้แล้วเนี่ย
อิ่มอ่ะ
อืม ให้เต็มเต็มเลยเนาะ
เต็มแท่ง กี่โมงคะลูกต้องออกอู้ เราลืมกำหนดเวลาปะเที่ยงคืนเลยไหม
อะไรอะ
เปิดเว็บ
ความนอนดึกอยู่แล้ว
เจอกัน เที่ยงคืน
มันคือการแข่งขัน
เจอกันเที่ยงคืนเปิดแน่
เอออ่าเออเอา
คือเที่ยงคืนคือ ห้าทุ่มห้าสิบเก้าของวันนี้ใช่ไหมแล้วก็ศูนย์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 จะเป็นเวลานี้อ้าวไหนๆเราก็ฉีกอะไรมันก็ตามใจเราวะ เราเป็น ซี อี โอ หรือว่ายังไงดีอ่ะมีความเห็นว่าไงเราให้ You can buy keep silent items on website on uh, at midnight today. Midnight. Midnight supposed to be tomorrow, right? It was too long and you have shorter size. Okay. I'm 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 noted. Okay, noted. จดนะคะ จด feedback จด feedback
เป็นไหนเที่ยงคืนนะ
เก้าโมงได้ไหมครับได้ค่ะ ได้ค่ะ เก้าโมงค่ะ รอเล่นเมื่อกี้ fake news นะคะ
เพนตีสี่
เพราะถ้าเปิดเขาจะอันนี้งั้นเก้าโมง ถ้าเก้าโมงออมต้อง
ของหวานแล้วเหรอ ของหวานยัง
เดี๋ยวออมแจ้งอย่างเป็นทางการใน ไอ จี ร้านนะคะ
ของหวานมั้ย
<gasps> เหรอคะของหวานแล้วเหรอ
มีสุก
โอ้ไม่อยากกินซุปครับ เก้าโมงไอ้เจ้าของร้านมันยังไม่ตื่นอ่ะนี่ <laughs> ทำไงอ่ะจะตั้งเวลาไว้ เดี๋ยวรอเคาะดีกว่า ใช่ใช่ใช่ ทุกคนทุก feedback ที่ได้มา
พี่ลีพี่ลี
พี่ลีมาเหรอ พี่ลีเอาไปทำสีผมมาใหม่เพราะโคนมันเป็นสีน้ำตาลตอนแรกอะ ขายตามอารมณ์เจ้าของไม่ใช่ คือฉันพยายามทำให้เป็นแบบแผนแล้วฉันฟอร์มทีมไม่ทันแก
แม่ดูหมอดูไว้ไง
แม่ดูหมอดูมันฉุกละหุกเกิน แจ้งเวลาค่ะ แจ้งเวลาก่อนแน่นอน เดี๋ยวแจ้งคืนนี้นะคะ
マダイお茶漬け。
ซาซู แล้วมามีกินพร้อมเราเปล่า
マダイお茶漬け。
เมื่อกี้มามีกินไปพร้อมกับเราเลยใช่ปะ
ใช่
อ๋อ
ยังไม่หยุดเลยตอนนี้
มามียังไม่หยุด
คือยังไม่หยุดกินแล้วก็ยังไม่หยุดเสิร์ฟ
マダイお茶漬けで。
เอ้ย
マダイお茶漬け。
เป็น ข้าวต้มปลามาไดค่ะเฮ้ย
ดู
น่ารัก
น่ารักปะ
ดูนะหนึ่งสองสามเฮ้
ปิ้ง
เธอแคปให้เราหน่อย เธอพวกเธอแคปให้เราหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเราตอนนี้กัน
ใครอ่ะ
เธอแคปให้เราหน่อย หนึ่งสองสามซึ่งโอเค หิวข้าวค่ะคุณหนู พี่ดีบอกอ๋อไปเลยไปเลย
หนึ่งสอง
เลิศ
ชิ้นโต อยู่ในนี้
เลิศ
สวย สวยดูดิ
คอลเลคชันหน้าขอเสื้อเชิ้ต ปรับแบบกันให้แฟตเลยดิ เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดูเราเราตั้งใจจะทำยาวๆ นะเราแบบแต่เหมือนอันนี้มันรีบนิดนึงอยากรีบบอกนะ แต่ว่าความตั้งใจเต็มร้อยเพราะฉันเลือกเองทุกอย่าง ฉันเลือกเองหมดเลยนะ
อืมอร่อย
อืม
อ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ่ะชอบไหม
อันนี้มันคืออะไรอะคะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวญี่ปุ่นค่ะ
ข้าวเหนียวญี่ปุ่นเหรอ
เป็นข้าวเหนียวญี่ปุ่น
ไม่ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวญี่ปุ่น
คุยอร่อยอ่ะ
เหมือนขนมปังญี่ปุ่น
เหมือนแบบข้าวพอง
เอ๊ะ ข้าวเกรียบเออข้าวพอง เหมือนอะไรอาร์ต รสชาติ ไม่เคยกินอ่ะ อันนี้เราไม่เคยกินที่อื่นเลยเนาะ
อืม
เมนูใหม่ด้วยเหรอคะ
อันนี้ข้างหลังมีข้าวสวยข้าวสวย
ข้างล่างมีข้าวสวยเหรอ
はい
อ๋อนี่ไง
ข้างหลัง はい
โอ
มันเป็นข้าว
้
เป็นข้าวเอ้ยสักข้าวต้ม
เก๋ๆใช่ข้าวต้มญี่ปุ่น
คราวหน้าขอกระโปรงด้วยนะคะ จะซื้อให้แฟน อันนี้ขิงปะ
อร่อยอันเนี้ย
ปลา
แต่ที่นี่ไม่มีข้าวก่อน
ปลา
อืมแล้ววันนี้ ไม่มีเลย
มีคนบอกให้ออมกินเยอะกว่านี้หน่อยออมผอมไปแล้ว
ยังไม่ได้หยุดเลยนะ
ยังไม่ได้หยุดเลยนะ ฉันยังไม่ได้หยุดกินเลยนะ เธอไปถามพี่หลิงหลิงว่าฉันนะพยายามกินตลอดเวลาขนาดไหนแต่ฉันนะ มัน มันแล้วแต่ช่วง ช่วงไหนคิด มันช่วงไหนมันจะอ้วนมันก็อ้วนช่วงไหนมันจะผอมก็ผอม รอบหน้าขอผ้าห่ม ค่ะเอาไว้ห่มกับแฟน อ๋อจ้า จ้า ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบ ว่าจะซื้อไปทำอะไรขอบคุณ
อันนี้คือแบบ ปลา
ตลกเนาะเราไลฟ์กันอะ
เข้าไปเลย จะหอม
โอ้โอ้ชุดเขียว ขอพูดก่อน พูดพูดว่า ก็จริงนะ
ได้เลยจำนวนจำกัด
คือฟังนะทุกคนค่ะ เดี๋ยวจะแจ้งเป็นภาษาอังกฤษและไทย แต่ว่า เออ bundle อะเสื้อเซตอะค่ะ สีเทากับสีเขียวอะ ออมทำออกมาน้อยนะ เพราะตอนแรกออมแบบไม่มั่นว่าที่แบบออกแบบมันจะโอเคแค่ไหน เดี๋ยวเลยอยากดู feedback ก่อน เพราะฉะนั้นถ้ามันหมดเร็วอย่าโกรธกันนะ ห้ามวีน จริงๆก็รับฟังความคิดเห็นนะรับฟังความคิดเห็นแต่แต่อย่าวีน คือแม่ค้าเอาแต่ใจมาก ลูกค้าที่ไหนเขาจะซื้อถ้าเขาไม่รู้จักเราอะ
แม่ค้ามือใหม่เนาะให้อภัย ขอความเห็นใจหน่อยนะคะแม่ค้ามือใหม่
<laughs>
ทำเว็บเองทำอะไรเอง ตีกับแม่ช่ำ
Baby, your brand can make some shorter clothes and bigger clothes. I can fit into L's clothes. Um, I'm sorry. Um, next collection will have more size and more bigger and some. Mm, let me see it. Let me see. Let me see. Where's my <gasps> ไอติมแล้วเหรอ กางเกงโลโซเธออ่ะทำไมอ่ะกางเกงโลโซทำไมกางเกงมัน กางเกงตัวที่เราใส่ถ่ายแบบอะ ถ่ายแบบคลิปไซเรนอะ รู้ป่ะว่า พี่พี่พี่แม่บ้านออกมา เขาเอาไปซักแล้วเขาแบบเอามาบอกออมว่าน้องออมคะ อันนี้ที่ซักไม่ออกแบบพี่ซักเอาแบบว้ายมันเป็นลายมันอย่างนั้นอยู่แล้วนะคะอย่าไปแกะมัน ก็บอกว่าแล้วคือมัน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 น่าจะแพงเพราะลายมันอะนึกออกว่า เสี่ยวจินเหมาเลยเหรอ ขนมมาแล้วครับขนมมาแล้วครับ เสี่ยวจินเหมา My height is ร้อยห้าสิบ um what size should I take? S?
อุ้ย
อืม
ถ่ายรูปยัง
Let me see, let me see. What is
ไอศครีม
อ๋อออมยังกินไม่หมดไงเขาเลยยังไม่เสิร์ฟออม ทุกคนได้หมดแล้วว่า
This is a small ice cream. This is a black sesame cream, egg cake, green tea
ป๊าป๊าช่วยออมกิน
honey cake.
ช่วยกินออมกินหน่อยออมมา
ไม่ทันเพื่อนไง
อืมยังป๊าป๊าชอบกินหน่อยจะกินขนม
ชิมไหม ไม่ต้องละ
เฉินเม่หลิงอะ เฉินเม่หลิง
Black sesame cream, egg cake, green tea cream
เอา อร่อย
นี้เก็บได้เลยนะคะ
ค่ะ
อันนี้อะไรอ๋อ
เดี๋ยวต่อไปเสิร์ฟขนมนะคะ
ขอดูเก๋ๆ
ถ้าร้อน
哎，就摆点红来。
นบกิจไว้ก่อน
อะไร
ของออมยังไม่มา
นี่ไงของออมมาแล้วนี่ เดี๋ยวออมไปกินขนมก่อนนะ เดี๋ยวจะถ่ายลง story ให้ดูนะคะ
มาเร็ว
bye bye นะ <gasps> ว้า
Small ice cream
small ice cream <gasps> bye bye ทุกคนต้องไปแล้วต้องไปคุยงานแล้ว bye bye นะคะ
อันนี้ dessert
แย่
Dessert.